ดีเวียนช็อปบริการเติม Robux และจำหน่ายไก่ตันราคาสบายกระเป๋า และนอกจากนี้ยังมีสินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน V1 และกล่องสุ่มไก่ตัน V2 การันตีไก่ตัน 100% สำหรับกล่องสุ่มไก่ตัน V2 นะ และยังมีพิเศษกว่านั้นคือ กล่องสุ่ม Robux รางวัลใหญ่ ว้าว รางวัลใหญ่ 20,000 Robux เพียงแค่ทุกคนกดเข้ามาที่ลิงก์ทุกคนก็จะเจอมหัศจรรย์กล่องสุ่มที่โคตรถูก นอกจากนี้ทางร้านยังมีแมวน้อยขายด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเล่นดาบอันนี้นะครับ ก็คือดาบเขาเรียกว่าดาบอะไรวะ SADDI เนี่ยมันแปลว่าอะไรวะ อันนี้จะเปิด สวย ลาสอด มันอยู่ไหนวะอ๋อตัวเมื่อกี้หาย มันหนีเหรอ อยู่ไหนวะ อ๋อ น่าจะมีคนฆ่าไปแล้วนะครับ เฮ้ย หายตัวได้เฉยเลย ซึ่งดาบตัวนี้นะครับทุกคนผมก็จะเล่นเป็นแบบ skill แบบหรือว่า combo คล้ายๆกับซูซุยเลยนะครับ ที่ผมเล่นกับผลสั่นนะครับซูซุยกับผลสั่นประมาณเนี้ย ทุกคนก็คง เป็นไงล่ะเจอ combo ไป โอ้โหก็จะ combo ได้ โอ้ยผลพิษโง่เฮีย เฮียผลพิษกระจอกไอ้ไก่ไอ้โง่ ผมแบบรู้สึกว่าทำไมแบบยังไงอะ เอาตรงนะผลพิษแล้วก็มันกระจอกมันไม่มีฝีมือครับผลพิษอะ ผลพิษจะตาย หนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งมาจะตายแล้วนะกูดูทรงอะ เอาได้ค่าหัวเสย ได้ค่าหัวเสยทุกคนเห็น skill ปาดเมื่อกี้ไหมได้ค่าหัวเสยเลย ฮึบ แล้วจะผลพิษเหรอผลพิษเหรอครับ เฮ้ยโอ้โห กูเริ่มสุดไอ้ผลพิษไรเฮียมานี่ดิ สวย
Nope.
เริ่มสุดไอ้ผลพิษแล้ว กูเริ่มสุดมึงละ เล่นดาบซูซุยเลยละกัน โอเคทุกคนผมย้ายเซิร์ฟใหม่มาแล้วนะครับเซิร์ฟเมื่อกี้มันแบบ มันมีคนเล่นผลโกงอ่ะตรงมันผลพิษอ่ะสู้ไม่ได้ผลพิษอ่ะเอาตรงนะใครๆก็สู้ผลพิษไม่ได้หรอกมันโกงนะ เฮ้ย ขอเลื่อนหน่อยละกัน ผมเริ่มได้แบบ skill การเปิดหาคิดสังเกตมาแล้วก็ เริ่มได้ combo กับดาบตัวนี้แล้วนะครับเริ่มได้มันก็ combo คล้ายๆกับซูซุยเลย โอ้ผลเงาไอ้เหี้ยมันจะคนเล่นผลโกง โอ้โหกูเข้ามากูก็ตายโอ้โหกูท้อว่ะแม่ง มานี่ดิไอ้ก้าเอ็มมึงมานี่ดิ ปาดโอ้โหไม่โดนได้ไงวะน่ะ โดนไปดิโดนไปดิ อันนี้จะมารัดหลอกกูดูทรงเนี่ยไอเนี่ยจะมารัดเนี่ยไอ้ 9M เนี่ย ตัวนี้เป็นของกูเว้ย มาดิครับ 9M มาดิ กูเลื่อนคืนเลยแล้วกันกูเสียค่าหัวไป 60,000 อะวันเนี้ยเอาตรงล่าวันเนี้ย เล่นดาบนี้กูจะไม่เล่นอีกครั้งแล้ว <laughs> ดาบนี้มัน combo ยากอ่ะมัน skill ไม่ค่อยติดอ่ะ skill หนึ่งอ่ะ มันติดแค่ skill สองของดาบตัวนี้ตรงๆมันไม่ค่อยโดนเลย skill หนึ่ง มึงให้กูเล่นผลสายผลนะไอ้เหี้ยกูจะเล่นผลโกงใส่แม่งเลยไอ้พวกเนี้ย กูเริ่มสุนละ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเล่นผลพิษนะครับกูจะมาไล่เกียนตบแม่งยับเลย จะล่าไปถึง10M เลยแม่งผลพิษเนี่ย มาดิ มาดิเจอไปดิอย่างน้อยก็ได้ค่าหัวคืนนิดนึง แต่ก็เสียไป 60,000 นะทุกคนโคตรโคตรลำบากวันนี้เสียไปตั้ง 60,000 เออ skill หนึ่งไม่โดนเสียเลยว่ะเมื่อกี้ skill ว่าวไปเลยอ่ะ เหมือนกับดาบ wando เป๊ะเลย skill เนี้ยเออ เหมือนกันเป๊ะเลยเฮีย โอ้ไม่โดน <laughs> เออผมจะไปเล่นดาบนี้อีกแล้วเฮีย combo ไม่ติด combo ยากนะครับ skill มันยากมาก สอดนี้แหละดูทรงสอดนี้แหละทุกคนจับตาดูไว้นะสอดนี้แหละมาละ สอดนี้แหละ
Nope.
โอ้ไม่โดน combo ไม่ติดโอ้โห skill ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับดาบนี้เพิ่งมาจับเล่นเลย กูเพิ่งไปฟาร์มมาแล้วก็มาเล่นเออแม่งโคตรกากกูเนี่ย มาดิโดนไปไงโลไปไงล่ะเต็มหน้าไปดิ ซูซุยกับดาบซังได้อ่ะ เอา ไม่ตายสิเลยว่ะแม่ง อย่าเสือก โอ้ผลพิษมาเสือกเพื่ออะไรอ่ะ ไอ้โง่จะรัดกู เพื่ออะไรอ่ะดูดิโห มึงให้กูเล่นผลพิษนะ กูเริ่มซึนแล้วเว้ย จบคลิปนี้กูเล่นผลพิษแม่งเลย โอ้เพื่ออะไรอ่ะโหจะรัดดูดิเฮียเพื่ออะไรวะ อุ้ยอุ้ยได้โอเค อุ้ยเหี้ยเงาโง่ เริ่มสุดมึงแล้ว คนดูดิมันไล่ฆ่าผมมา สู้มันไม่ได้ว่ะเฮีย มึงตึงมากมั้งอ่ะมึงตึงมากมั้ง โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาตรงระดับซังไดถ้าผมมี combo อ่ะผมก็อาจจะฆ่าได้หลายตัวแล้วแหละแล้วก็อาจจะแบบ combo ตึงๆประมาณนี้นะครับ ผมยังงงกับ skill หนึ่งมันทำอะไรได้มัน stun เหรอเวลา skill หนึ่ง ประมาณนั้นแหละ เท่าที่ผมเล่นมานะปกติผมก็ใช้แต่ skill สองนะครับมันโดนน่าจะโดนมันก็คล้ายๆกับแบบ skill ของซูซุยเลย skill สองอันเนี้ยสำหรับคลิปนี้นะครับขอ100ไลค์นะครับ แล้วก็ถ้าคนไหนมี combo ตึงสำหรับดาบซังไดก็ คอมเมนต์มานะครับกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ100ไลค์สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว กูไม่ได้เป็นเกย์นะ